สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ มาอัปเดต arsenal กันต่อแล้วกันหลังจากที่เราได้ทราบจำนวน วันที่ทั้งตัวของซาก้าและก็โอเดการ์ดลูกพี่ผมเองนะครับจะกลับเข้าสู่ทีม คนแรกนั่นก็คือโอเดการ์ดนะครับลูกพี่ผมเองนะก็เจ็บไปเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในช่วงกลางเดือนกันยาหลังจากที่เกมเบรกทีมชาติไปก็จะกลับมาได้ ส่วนซาก้าเองอันนี้คือข่าวดีจริงๆของแฟนๆ arsenal นั่นก็คือเจ็บไปเพียง 1 เดือนเท่านั้นเอง โห คือวันนั้นเนี่ยรู้เลยนะครับว่าอาการเนี่ยคือ hamstring แน่ๆแต่ว่าโอ้โหแล้วพอข่าวมันออกมาหรือแม้กระทั่งสุดท้ายอ่ะผลอย่างเป็นอย่างค่อนข้างที่น่าจะเป็นทางการแหละ ตัวของซาก้าเนี่ยเจ็บไปร่วมๆ1เดือนแล้วก็จะสามารถกลับมาช่วย arsenal ได้นี่คือข่าวดีจริงๆกับทั้ง2ข่าวนี้นะครับก่อนจะไปว่ากันต่อนะแล้วก็เราจะได้ไปพูดถึงมาดูเอเก้กันผมอยากพูดถึงพ่อหนุ่มคนนี้มากๆ เพราะหลังจากที่ซาก้าเจ็บไป คนที่จะมาแทนตำแหน่งของซาก้าให้กับ arsenal ใน4เกมมหาโหดไม่ใช่ใครนั่นก็คือมาดูเอเก้นั่นเองก่อนจะไปถึงตอนนั้นนะครับผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ การขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับ arsenal ผมว่ามาเร็วเกินคาดและหนึ่งอย่างเพราะว่าด้วยความที่ arsenal เพิ่งเล่นเกม premierleague มาแค่2เกมเท่านั้นเอง ผมคิดว่ามาดูเก้น่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงทางฝั่งขวาให้กับ arsenal ไม่น่าจะเร็วๆนี้ เพราะเกมที่แล้วนะครับที่เล่นกับลีดส์นั้นตัวของมาดูเก้ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายและเล่นร่วมกับคาลาฟิอรี่สิ่งที่เราเห็นก็คือจังหวะการเล่น มันดูเกร็งเกินไปมีใครรู้สึกไหมว่าจังหวะการเล่นของมาดูเก้ในวันที่เล่นเกมฝั่งซ้ายให้กับ arsenal มันดูเกร็งจนเกินไปผมเข้าใจนะว่ามันดูฝืนธรรมชาติวันที่เขาเล่นให้กับเชลซีนั่นคือสิ่งที่มาดูเก้เป็นก็คือการกระชากเข้าไป มาดูเก้ชอบกระชากมากกับกระชากเข้าไปแล้วทำอะไรบางอย่างตามที่เขาต้องการแต่พอย้ายเข้าสู่ arsenal ผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันดูไม่เป็นประโยชน์กับทีมกันละกันไอ้การเล่นแบบมันเล่นแบบนั้นอ่ะที่เล่นกับเชลซีก็เลยจะต้องมีการจูนกันสักหน่อยหนึ่งแต่พอจูนกันแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเติมไปของคาลาเฟรี่หรือการเล่นร่วมกันมาดูเก้ก็ยังทำได้ ไม่ได้ดีนักต้องพูดตรงๆเลยทำได้ไม่ดีมากเท่าที่ควร แต่นั่นเข้าใจได้ครับมันคือการเล่นร่วมกันอย่างเป็นทางการแมตช์แรกเท่านั้นเองเข้าใจได้แต่ความเร็วความคล่องตัวยังนั่นไม่ต้องสงสัยครับนี่คือมาดูเก้ที่เรารู้จักอยู่แล้ว เอาล่ะครับ เรามาพูดถึงการเล่นทางขวาให้กับอาร์เซนอลหลังจากนี้ไปอีก 4 เกม เริ่มจากเกมกับลิเวอร์พูล เกมต่อไปเล่นกับฟอเรสต์ เกมต่อไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเกมสุดท้ายเล่นกับนิวคาสเซิล แล้วเราต้องไปรอเช็คเหมือนกันนะครับว่าพอซาก้ากลับมาแล้วนั้น ฟอร์มการเล่นณตอนนั้นของมาดูเก้ดีมากน้อยแค่ไหน หรืออาร์เตต้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ใครหลายคนอาจจะพูดถึงว่าอาร์เซนอลยังคงมีดาวแม่นสุดนะครับ แต่ผมมองว่าภาระมันหนักจนเกินไปที่จะให้เด็ก ขอไปครับ ให้นักเตะอายุเพียงแค่ 15-16 ปีเนี่ย 16 ปีเนี่ย มาแบกอาร์เซนอลอ่ะ ผมว่ามันหนักจนเกินไป พอมันหนักจนเกินไปดาวแม่นเซงนอกจากจะเป็นดาวรุ่งแล้วอาจจะกระทบกระเทือนอะไรบางอย่างเรื่องของความมั่นอกมั่นใจก็ได้ คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า คือเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วลงมาในช่วงท้ายเกมให้กับอาร์เซนอลแล้วใช้ประสบการณ์หรือแม้กระทั่งไปเอาประสบการณ์หรือลงไปโชว์ความสามารถอันนี้ผมเห็นด้วย แต่ถ้าจะให้มาแบก ผมว่ายังไม่ได้เหมือนกันสำหรับตัวของดาวแมนเซง เอาล่ะ ดังนั้นมองไปทางไหนคนเหลือคนสุดท้ายของอาร์เซนอลนั่นก็คือมาดุยเก้ ความเร็วแตกต่างจากซาก้าไหม ผมว่าไม่ แต่จังหวะการกระชากเข้าไปนี่แหละ แตกต่างกับซาก้าพอสมควรเหมือนกัน ซาก้าเองเป็นนักเตะที่ยึกยักเก่งมาก ยึกยักยึกยัก ดังนั้นคู่แข่งเลยอ่านจังหวะการกระชากของซาก้าค่อนข้างยาก จะไปบางทีก็ไป จะไม่ไปบางทีก็ไม่ไป จะยิงดื้อๆก็ยิงดื้อๆ นั่นคือตัวของซาก้า แต่มาดูเก้เราจะเห็นค่อนข้างชัดนั่นก็คือ pattern ของการกระชากของมาดูเก้ คือถ้าบทเขาจะไปเขาใช้ความเร็วในการแตะบอลผ่านไป ถ้าไปได้และใช้ความเร็วผ่านคู่แข่งไปได้ เขาก็จะมีโอกาสได้ cross บอลเข้ามา นั่นคือสไตล์ของมาดูเก้ หรือแม้กระทั่งการกระชากเข้าซ้ายแล้วตัดสินใจหวดด้วยซ้าย เขาไม่ลังเลเหมือนกัน จะไม่มีการง้างแล้วหลอกแล้วก็ไหลบอลให้กับเพื่อนหรือกลายเป็น killer pass นั่นก็ไม่ใช่สไตล์ของมาดูเก้ในวันที่เล่นกับเชลซี เป็นคำถามเหมือนกันนะครับ พอย้ายมาเล่นฝั่งขวาแบบจริงๆจังๆให้กับอาร์เซนอล มาดูเก้จะมีอิสระมากแค่ไหน จะเล่นยังไงให้เข้ากับระบบของทีมก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ต้องเล่นร่วมกับทิมเบอร์ นั่นคือหนึ่งอย่างแล้วไม่มีโอเดกาดด้วย พอไม่มีโอเดกาดเราก็เลยมองว่า choice ของอาร์เตต้าเหลือแค่เอเซ่แล้วก็ตัวของเอ็นวานเนลี่ก็ต้องไปรอดูเหมือนกันว่าตอนซ้อมนั้นเอเซ่เข้ากับทีมได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทำได้ดีกว่าตัวของวานเนลี่ก็คงได้ออกสตาร์ทก่อน แต่ถ้าไม่ก็คงเป็นวานเนลี่ที่ได้เล่นก่อน อันนั้นว่ากันไปแล้วกันแล้วเราคงได้ไปพูดกันก่อนเกม สิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้จริงๆจังๆก็คือพ่อหนุ่มคนนี้แหละ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าจะแบกอาร์เซนอลได้ไหม จะทำได้ดีแค่ไหนผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร อันนี้ตอบกันไม่ได้หรอกครับ ก็คงต้องเป็นเรื่องของอนาคต แต่ แต่มันก็วัดใจเหมือนกันนะว่าอาร์เตต้าเองหรืออาร์เซนอลเองจะให้มาดูเอเก้ไปในทิศทางไหน อันนี้สิ่งที่ผมน่าสนใจมาก ลึกๆลึกๆแล้วกันเป็นความรู้สึกแล้วกัน อันนี้เป็นความรู้สึกอย่างเดียวแล้ว ผมก็ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงเหมือนกัน เพราะว่า เรายังไม่ได้เห็นมาดูเอเก้เล่นกับอาร์เซนอลในการเล่นเกมฝั่งขวาแบบจริงจังแบบจริงจังลงมาตั้งแต่วินาทีแรกให้กับอาร์เซนอลแล้วจะเชื่อมกับเพื่อนยังไง อันนี้น่าสนใจ ผมว่าเรื่องของความเร็วทักษะความสามารถไม่ได้น่าห่วงเลย สิ่งที่ผมห่วงกับมาดูเอเก้เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการเล่นร่วมกับเพื่อน จังหวะถ้าเสียบอลขึ้นมา จังหวะถ้าพลาดขึ้นมา ลิเวอร์พูลเอาถึงประตูแน่ๆ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงมาดูเอเก้มากกว่าที่ผมจะรู้สึกว่า รู้สึกอุ่นใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่สุดท้ายอ่ะผมมองว่านักเตะชุดปัจจุบันของอาร์เซนอลไม่ว่าซาก้ากับโดยการเจ็บไปอ่ะนักเตะที่มีอยู่แล้วขึ้นมาแทน สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้สึกก่อนนั่นก็คือไว้ใจแล้วก็เชื่อใจนักเตะเหล่านั้น เข้าใจแหละว่าสุดท้ายแล้วผมว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าทั้งโอเดการ์ดเองแล้วก็ตัวของซาก้าถ้าอยู่ก็อุ่นใจมากกว่า แต่นั่นแหละครับ ยิ่งตัวของลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยสัมผัสกับทั้งมาดูเอเก้แล้วก็วานเนลี่แบบจริงๆจังๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมในลีกก็ตาม ผมรู้สึกว่านักเตะ2คนนี้อาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์บางอย่างก็ได้ ที่ทำให้เกมกับลิเวอร์พูลอาจจะเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่ง4เกมที่ผมว่ามาก็อาจจะเป็นเปลี่ยนไปเหมือนกัน และสิ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือตัวของเอเซ่ มันมีปัจจัยหลายหลายอย่างมากมาย แต่ผมแค่มองว่าสิ่งที่ตัวของมาดูเก้จะทำให้กับอาร์เซนอล มันอาจจะเป็นบวกก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นบวกก็ได้ เรามองไปในทางนั้นก็ได้ เราก็เลยอยากจะพูดว่านี่คือบทพิสูจน์ของมาดูเก้กับการย้ายเข้าสู่อาร์เซนอล คือขนาดว่าแฟนส่วนหนึ่งอะเราจำกันได้ดีว่าวันที่อาร์เตต้าหรือแม้กระทั่งอาร์เซนอลจะเซ็นตัวของมาดูเก้เข้ามา ยังมีการเปิดโพลกันขึ้นมาเลยว่า อยากได้หรือไม่อยากได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมด้วยซ้ำไป เราเห็นโพลมา และสิ่งหนึ่งอ่ะที่แฟนๆอาร์เซนอลจะได้เห็นมาดูเก้มันก็มาเร็วเกินคาดจริงๆ และ4เกมที่ว่ามา คือมันเป็นเกมที่หนักทั้ง4เกมอะครับ แล้วผมมองว่าอย่างที่ผมพูดไป คือมันแยกเป็นสองทางเลย คือไปก็พุ่งก็พุ่งขึ้นไปเลย เล่นถ้าเล่นด้วยความมั่นใจแล้วเล่นได้ดีคือไปเลยครับ คือราคาพุ่งแน่แล้วความสามารถหรือความมั่นใจทุกอย่างไปหมดแน่ แล้วจะพาอาร์เซนอลไปในทางที่บวกอะแต่กลับกัน ถ้าเกิดทำผิดพลาดนู่นนั่นนี่มีจังหวะที่เล่นร่วมกับเพื่อนไม่ได้กำลังใจต่างๆมันจะลดลงทันที มันจะสลับกันนึกภาพออกไหมครับ และเกมแต่ละเกมลิเวอร์พูลไปฟอเรสต์พอไปฟอเรสต์เสร็จไปเจอกับซิตี้เจอกับซิตี้เสร็จไปเล่นกับนิวคาสเซิล ต้องเอาใจช่วยกันหนักๆแล้วกัน ส่วนหนึ่งผมก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน แต่อีกส่วนหนึ่งผมก็อยากให้ทุกคนมั่นใจในมาดูเก้ มาดูเก้ไม่ใช่นักเตะที่ไม่เก่งนะครับ เป็นนักเตะที่เก่ง แต่สิ่งที่ผมกังวลสิ่งเดียวอย่างที่ผมพูดไปนั่นคือจะเล่นร่วมกับเพื่อนให้ดีได้ยังไง อันนี้เป็นหน้าที่ของอาร์เตต้าด้วยเหมือนกัน แล้วก็ขอ ให้เล่นร่วมกับทิมเบอร์ทางฝั่งขวาได้ดีเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตรงกลางสนามไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ็นวาเนลลี่หรือเอเซ่ในวันนั้น ก็ขอให้พ่อหนุ่มมาดูเก้อวยพรแล้วกัน ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันในฐานะ ผมว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นตัวฝากความหวังให้กับอาร์เซนอลเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอดูกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราคงได้เห็นหน้าเห็นหลังมากกว่านี้ในวันก่อนเกมกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวคงได้เห็นคลิปนั้นด้วยเหมือนกัน ผมก็คงอยากจะไปพูดถึงในวันที่ใกล้ๆที่จะเตะเหมือนกัน ก็คงได้ข้อมูลที่มากมายมากกว่านี้ แต่วันนี้ มันอดพูดไม่ได้จริงๆหนึ่งคือเรื่องของอัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งโอเดการ์ดแล้วก็ตัวของซาก้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่แหละครับ โอกาสของมาดูเก้มาแล้วจะเฉิดฉายหรือว่าจะแตกดับ เดี๋ยวเราคงได้รู้กันนะครับ ก็นั่นแหละครับเหมือนเดิมนะ ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ